สวัสดีครับ สวัสดีในกันตอนเช้าๆ ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาตัดหญ้าครับ ตัดหญ้าไปงัวยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะ ผมสิพาไปเบิ่งว่าหญ้าแบบนี้งัวก็กินอ้วนคือกันครับ ไปกันเลยครับ ครับพี่น้อง หญ้านี่ที่เป็น มียางแดงๆ ครับ ถืกนำเสื่อนำผ้า เขาเอิ้นหญ้าอิหยังเนาะ ผมก็ลืมเหมือนกัน แต่ว่างัวกินดีครับ นี่ มันเป็นป่าไฮ่นาข้าวเพิ่นครับนี่ เบิ่งดูครับ เป็นยอดอ่อนๆ เลยครับพี่น้อง ปานปลูกไว้ครับนี่ โชคดีครับ มามื้อนี้เพิ่นให้เบิดไฮ่นาเลยครับ ผมก็บ่ฮู้กันว่าชื่อหญ้าหยัง ผมก็ลืมชื่อกันครับพี่น้อง แต่อยากถ่ายสู่เบิ่งครับเนี่ย งัวกินดีๆ ครับ และที่สำคัญพี่น้อง มันมีต้นข้าวนำครับ นี่ ต้นข้าวครับ ไฮ่นาข้าวเพิ่นครับนี่ ข้าวอ่อนๆ ผมว่าวิตามินนี่สิสุดยอดเลยครับ นะครับ มันแม่นไฮ่น้อยๆ เด้ พุ้นละครับ จนฮอดต้นไม้พุ้นละครับ ต้นโพนพุ้นละ ไกลเติบครับพี่น้อง คือมันไฮ่นาเพิ่นเนาะ มันเป็นนาหว่านครับ มันจะเคิ่งไร่ได้อยู่ดอกพี่น้อง งัวกินผมว่าเนี่ย โอ้ย ท้องไข่ท้องป่องพุ้นละนี่ แซ่บหลายนี่ ตัวสิตัดเบิดครับ ต้องตัดเว้นไว้นี่พี่น้อง มีต้นข้าวครับ แต่ว่างัวกินแซ่บครับ หญ้านี่ครับ หญ้าอิหยังเนาะ ผมก็จำบ่ได้ครับ จำชื่อบ่ได้ แต่ว่าแซ่บครับ ถิ่มให้กิน โอ้ย อ้วนครับ อ้วนนี่ หญ้าอ้วนนี่ เดี๋ยวนี้ก็อ้วนคือกันครับ ปลูกไว้ก็มีครับ ทั้งหญ้าเนเปีย หญ้านรกจักรพรรดิครับ หญ้าลูซี่ครับ อยู่นา ทั้งแพงโกล่าครับ ถ้าได้กินไปแล้วครับ ก็เลยออกมาข้างนอกครับ มาพ้อนี่ อู้ สุดยอดเลยครับ เป็นไฮ่นาใหญ่ๆ เลยครับ ฮอยตัด พี่น้อง ปานถืกเลขครับ งัวมื้อนี้ครับ จั่งใดพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งได้อย่าลืมนะครับเด้อ กดไลค์กดติดตามให้ผมนำแหน่ครับ จะได้รับชมคลิปดีๆ ครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นตอนซ่อนมาครับ มีแต่ยอดอ่อนๆ นี่ครับ แบบคลิปนี้สิบ่ตัดต่อเลยนะครับ พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ครับ งามๆ ทั้งนั้นเลยครับ ก็จะเอาจักเต็มรถเขาสิเมือครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวแบกหญ้าขึ้นรถกันพี่น้อง ต้นซ้อนมาครับ ลืมบอกครับ วิธีเอาหญ้าขึ้นรถใส่เข่งครับพี่น้อง ต้องใส่เกี่ยวครับ ใส่เกี่ยว คือเฮากอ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 แล้วก็เอาใส่เข่งครับพี่น้อง มันสิแบกขึ้นรถง่ายครับ มา ผมเฮ็ดให้เบิ่ง เฮ็ดง่ายขนาดครับพี่น้อง เลื่อนมาครับเด้อ กดติดตามไว้ครับ กดไลค์นำครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ